สวัสดีพี่น้อง FC เซียนอีสานทุกท่านครับผม นี่ก็ดังไฟขึ้นแล้ว มามื้อนี้ก็บ่มีหยังไปได้ปลาทูมา ปลาทูหมักมาแล้วก็สิมาปิ้งใส่พริกใส่ หอมซอยหอมใส่พริกใส่เครื่องปรุงใส่บัดนี้ลุงเขียวก็สิมา ปิ้งแซ่บๆครับผมเอา เบิ่งนำกันครับผมนี่ ห่อก่อน นี่ครับผม ปิ้งปลาทู เอา ก่อนสิออก ไปหาอยู่หากินเช้านี้ก็บ่ทันมี อิหยังหลายมากมาย ง่ายๆ ปิ้งปลาทูเค็มปิ้งปลาทู สด ปลาทูเค็ม ซื้อมา กินง่ายๆครับผม ก็อย่าว่ากัน เซียนก็บ่ว่าสิว่าแต่เซียนกินปลาทูแม่ก็กินได้ซุอย่างแหละครับ เซียนก็เซียนแต่ช่องดอกชื่อช่องชื่อว่าเซียนแต่คนหากินบ่หมานดอก ก็ฝากไว้ใจให้นำ ว่าเซียนอีสานสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งก็ จั่งติดตามเบิ่งในคลิปต่อๆไปแต่ว่า ลุงเขียวก็สิหาสิ่งดีๆแหละพี่น้อง หามาให้พี่น้องเบิ่งตัว ก็ผู้มักก็เบิ่งผู้บ่มักก็เบิ่งคือเก่าละ ก็คิดฮอดคิดถึงแฟนคลับทุกท่านแหละครับผม แต่ละมื้อก็บ่ได้ลงให้พี่ให้น้องเห็นหน้าบ่ให้พี่ให้น้องได้ นั่นให้ก็อยู่บ่เป็น ก็มักแนวนี้ครับผมมักเฮ็ดเอาก็ปิ้งปลาทูกันครับผม มาพี่น้องบัด เรียบร้อยแล้ว ปิ้งปลาทูโอ้เขาควันๆก่อนสอบเฮ็ดงาน โอ้ยปลาทู3ตัวนอนให้กันลองสองอยู่ ครับผม ให้งูง่ายๆ กินง่ายๆครับผม ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บด้วยพี่น้อง แซ่บอยู่ ถึงมาหอมๆแซ่บเด้อซอยพริกซอยหอมบีบมะนาวใส่ผงชูรสใส่โอ้สุดยอดเลย ใครบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดเบิ่งเด้อ จ้ำขี้จ้ำหยังมันโอ้สุดยอดเลย ก้างหลายอยู่ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับเซียนอีสานนำ พอลุงเขียวสิหาหยังให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็บ่มีแนวหยัง เช้านี้ก่อนสิออกไปลาครับปิ้งปลาทูครับผม ปลาทูเค็ม3ตัว ปิ้งไว้ หรือบ่ดีก็สิห่อไปนำ คันเมียมาสิกินนำทางก่อนสิก่อนหาครับผมเอา ขอบคุณสำหรับการติดตาม FC แต่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อแล้วร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม